สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆวันนี้อากาศดีจะมีแดดลมนิดๆ ดอกไม้อันนี้งามจ้ะแต่ว่าอ่า เขาก็ เวลาฮอดฤดูใบไม้ผลิเขาก็สิออกก่อนเนาะ ดูสวยงามจ้ะ แต่ว่าก็สิมีเกสรที่คนแพ้เนาะ ก็สิจามก็สิคันจมูกขี้มูกไหลจ้ะ สวยไปอีกแบบจ้ะ สำหรับดอกไม้ชนิดนี้ อุ้ยลมจ้าลมแรง ขี้ฝ้าคือสิไล่ทำไทยแท้ บรรยากาศรอบหมู่บ้านจ้ะก็สิเป็น อ่าเป็นเขาเป็นเนินเนาะ บ้านเขาหินหลายจ้ะเป็นภูเขาหลาย โอ้ยลมแห้งค่ะพี่น้องเย็น แต่ว่าก็ บ่ถึงขั้นกับเย็นแห้งอะนะสบายสบายจ้ะวันนี้ ช่วงนี้ก็สิมีเอ่อ ต้นไม้บางชนิดก็ สิเริ่มออกดอกออกใบดอกก็กำลังสิบานแน่ละจ้ะ ให้เห็นแน่ละประมาณอาทิตย์หนึ่ง ดอกไม้ก็สิบานหลายละจ้ะ ท้องฟ้าโปร่งใส สีฟ้าสวยงาม จ้า มีคนย่างออกกำลังกายจ้ะ ทักทายตอนเช้าจ้า บรรยากาศตอนหกโมงเช้าพระอาทิตย์ขึ้น ลมแรงจ้ะ มาเดินออกกำลังกายกับด่างเหมือนเดิมจ้ะ เออนักเรียนแตกสวดสวดเลย หนุ่มน้อยสาวน้อย อันนี้โรงเรียนจ้ะ อากาศวันนี้เย็นสบายไม่หนาวจ้ะ ดอกไม้บานยามแลงจ้า เรืองอร่ามงามตา
สวัสดีวันสงกรานต์ไทยจ้า วันนี้วันที่สิบสามเดือนสี่จ้า อากาศเริ่มร้อนแล้วจ้า สบายสบาย อยู่ดีมีแฮงค่ะ ปีใหม่ไทยนี้ขอให้คนที่เข้ามาดูคลิป มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ วันสงกรานต์
วันนี้ผมก็มานอนอาบแดดครับผม ผมชอบอาบแดดตรงนี้ อากาศดีครับ แดดบ่ฮ้อนจ้ะ สบายสบายบ่หนาว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ